ดูฝั่งซ้ายโอเค
โอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า หน้าลานหน้าลาน
ดูปีกเพื่อนนี้เดี๋ยวเพื่อนงงอีก
ตายเปล่า
ผมตายแล้วผมตายแล้ว
เอ้า
ไอตัวนั้นโดนเยอะนะ
นั่นไง ไล่เลยไล่เลย
ไอตัวนั้นเจ็บเยอะ
ซ้ายซ้ายไล่ไล่วิ่งวิ่งซ้ายพี่
มันเจ็บเยอะ
วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายใส่มันเลย
ยิงอยู่ไม่กี่นัดก็น่าจะตายแล้วแหละ
นั่นแหละ ตายแล้วตายแล้ว
เออ พี่ภูมิรวยคนเดียวอยู่แล้ว <laughs>
บอกแล้วให้ โคบ damage ไม่ต้องบวก
มันจะตายแล้วนะไอ้เวรเอ้ย
การภูมิรวยเห็นไหมบอกแล้ว
ลงแล้ววะ กว่าแล้ว สี่แสก
จานภูมิรวยเลย
แสกสักรอบดีกว่า
ลูกซองผมเอา
ฮะมีอีกเซตหนึ่งเหรอ
ไม่อยู่นี่
เฮ้ยเพื่อนมันใช่แล้วเราออกคนเดียวแบบเนี้ย <laughs> อ้าวเพื่อน
ผมกะจะยิงทิ้งไว้ให้แล้วผมจะวิ่งออกเลยไงแม่ง
โอ้ยตายแล้วไม่ใช่แล้วแบบนี้
ออกตายก่อนมันไอ้เวร ก็จะวิ่งไปยิงแล้วมันตายผมจะวิ่งออกเลย
มันยืนตรงศพอ่ะมันยืนดูศพเพื่อนแล้วผมก็เคาะป๊อกป๊อกอยู่
ไอ้ตัวนั้นผมยิงไปเยอะอยู่ที่ตอนที่มันยิงผมตายอ่ะ
เออ มันน่าจะพันยาละมั้งจังหวะมันยืนดูเพื่อนแล้วนะ
มันเจ็บอยู่ เอา thermal ไปแตกก่อนไม่งั้นนอนไม่หลับ
เฮ้ย เต็มเครื่องครับ
คุณฟุกมี night ไหม
มีอยู่มีใส่ไป
ว่าจะไปกลางคืนซะหน่อยกลางวันก็ได้ทั้งนั้น